สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าเมาส์มอยกันชิวๆกับวรดานะคะ วันนี้โอ้ยอากาศน่าสงสารแม่ค้ามากมายเลยนะคะ วันนี้เนาะฝนตกตั้งแต่เช้ามาเปิดร้านยังไม่มีใครเดินมาเลยจากสินค้ามีสวยมากมาย แต่ยังไม่มีลูกค้ามาเลยก็เลยมาเล่าเมาส์มอยตื่นเช้ามา ก็กินไปเยอะแล้วนะคะ อันนี้นี่ค่ะ อันนี้คือไข่ลวก2ใบนะคะ เสร็จไปแล้วนะคะ แล้วก็กาแฟเสร็จไปแล้วนะคะ กินไปแล้วนะคะ อันนี้ก็กล้วยไปแล้ว3ลูกนะคะ กินไปแล้ว อันนี้ก็ยังมีเต้าหวยทรงเครื่องกินทุกวันนะคะ จะเป็นอาหารที่แบบว่า มีอะไรล่ะ มีเต้าหวย มี เม็ดแมงลัก มีหลายๆอย่างอยู่ในนี้นะคะ อาหารแบบนี้ก็ดีต่อกระเพาะเรานะคะ ไม่มีรสเผ็ดนะคะ ดีมาก แล้วก็ปิดท้ายด้วยขนมนะคะ ไม่ให้อ้วนได้ยังไง อร่อยทุกอย่างค่ะวรดานะคะ วันนี้เราก็มาพบกันแบบชิลๆกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้ ตลาดช่วงนี้ก็ไม่มีคนนะคะ ไม่มีคนเลย เพราะว่าคนเข้ามาฝนก็ตกตอนนี้ก็ตกมากนะคะ ตกมากแต่ดีดีดีที่ไม่ลมนะคะ ที่ไม่ลมเราก็เลยสามารถอยู่ในตลาดได้ นี่คือตลาดสด นะคะ ตลาดสมเกียรติ ตลาดสมเกียรตินะคะ ตลาดสมเกียรติที่จังหวัดสกลนครนะคะอันนี้มีแม่ค้านะคะ แม่ค้ามาขายของนะคะ แต่ว่าไม่มีผู้คนเดินถนนเลย เห็นไหมคะ ยาวเหยียดไม่มีผู้คนเลยฝนตกนะคะ อันนี้เป็นทางหน้าร้านของวรดา มีผู้คนเดินมาก็ไม่เยอะนะคะ ฝนตกลันล้าใช่ไหมพี่น้อย ลันล้าลันล้าชมตลาดนะคะ แม่ค้าก็มาซื้อของไปขายนะคะ แต่ซื้อไปขายแต่คนซื้อไปกินไปใช้ก็ยังไม่มี มีแม่ค้ามาซื้อปลาซื้อผักนะคะ ไปทำ นะคะ เนี่ย อันนี้คือหน้าร้านของวรดานะคะ วรดาหันฝั่งเข้าในตลาดนะคะ ผู้คนก็เดินไปเดินมานะคะ แล้วนี่ก็คือภายในร้านของวรดาก็เหมือนเดิมเช่นเคย เดี๋ยวค่ะยังมีสินค้ามากมายให้ท่านซื้อนะคะ เสื้อนี่ก็เป็นเสื้อไม่ซับกาวนะคะ สวยงามนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะคะ นี่ค่ะสินค้ามีเสื้อมาหลายอย่างหลายแบบนะคะ นี่ก็สวยนะคะ อันนี้เพิ่งตัดมานะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา 1,600 เราขายเพียง 1,100 นะคะ ท่านใดสนใจแอดไลน์มาได้นะคะ อันนี้เป็นเสื้อแขนสั้นซับกาวอย่างดีนะคะ เข้ามาด้านในนะคะ มีหลายอย่างวรดาจะให้พ่อแม่พี่น้องชมนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่งตัดมานะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งตัดมานะคะ เป็นแขน5ส่วนนะคะ ตัวนี้อก36มีสวยนะคะ สินค้าของเรามีเป็นชุดก็ยังมีนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเลือกได้นะคะ นี่เป็นชุดนะคะ เป็นชุดงามมากนะคะ งามค่ะเป็นชุดนะคะ เป็นชุดงามเลย นี่ค่ะ และวันนี้เราก็จะมาชมสินค้าเป็นผ้าสิ้นก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ผ้าสิ้นนะคะ ผ้าสิ้นลายสวยๆงามๆก็ยังมีเหมือนเดิม เชิงแดงก็ยังเหลือนะคะ ยังมี2ผืนนะคะ ชุดแสกก็ยังมีท่านใดอยากได้อันไหนก็ โทรหาวรดาได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายเสื้อคลุมนั้นก็โปรนะคะ เพียงตัวละ 1,000 บาทนะคะ มีสีส้มสีเขียวสีชมพูนะคะ FC ค่ะ จากราคา 1,600 1,800 นะคะ เราขายเพียง 1,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นให้เลย แล้วก็มาเป็นเสื้อตัวนี้นะคะ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อ ผ้าเข็นมืออย่างดีเลยนะคะ ราคา 1,600 นะคะ จะขายเพียง 1,200 บาทนะคะ เข็นมือนะคะ ราคา 1,200 บาท เน็ตสุดๆให้พ่อแม่พี่น้อง FC ก็ได้นะคะ 1,100 บาทนะคะ นี่ค่ะสวยนะคะ สีขาวนี่ก็ราคาเดียวกันนะคะ FC ค่ะสวยนะคะ ท่านใดสนใจแอดเข้ามาเลยนะคะ สีขาวอก 46 นะคะ FC ค่ะ แล้วก็มาเป็นเสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุมราคา 1,900 เราขายตัวละ 1,300 บาทเห็นไหมคะ FC ค่ะสวย พี่เวลาดา เอากล้องเข้าไปนะคะ 1,300 บาทนะคะ FC ค่ะ นี่ค่ะสวยสวยมีหลายตัวนะคะนี่ค่ะ อันนี้อก 46 ลายคอกม้าสวยนะคะ ลายกำแพงเมืองจีนนะคะ สวยนะคะ สวยงามทุกตัวนะคะ FC ค่ะ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์นะคะ นี่ก็สวยนะคะ เป็นเสื้อสูทนะคะ เสื้อสูทอก 40 นะคะ สีเทางามมาก ยังขายโปรอยู่เหมือนเดิมนะคะ และเรามาผ้าสิ้นนี่ก็สวยงามเยอะมากนะคะ ผ้าสิ้นเพิ่งตัดมาใหม่งามนะคะ งามผ้าสิ้นมี เป็นจิตรดาปิดจิตรดาเปิดนะคะคำว่าเปิดก็คือเป็นสปายเกาะนั่นเองนะคะ ขายเพียงโปรช่วงนี้เพียงตัวละ 1,300 บาทนะคะ FC ค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ สินค้าเรามีนะคะ แล้วก็มาอันนี้นะคะ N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  คือเสื้อนะคะ เสื้อยืดนะคะ FC ท่านดูดีๆนะคะ สวยเสื้อยืดนะคะวรดามีมากมาย เนื่องจากฝนตกวรดาไม่ได้เอาขึ้นเยอะนะคะ เสื้อยืดงานนี้สวยเบอร์ M นะคะนี่ค่ะมีหลายสีนะคะ สีส้มสีเขียว อันนี้เพียงตัวละ150เท่านั้นนะคะ เพียงตัวละ150เท่านั้นนะคะท่านใดสนใจรีบ add ไลน์เข้ามา M L XL ราคาเดียวกันนะคะ150 บาทนะคะ มีหลายตัวหลายสีนะคะแต่เราไม่ได้โชว์ทุกตัวนะคะเนื่องจากร้านเรามันคับแคบอีกอย่างสินค้าถ้าโชว์มากก็ไม่สวยแล้วเอาอยู่ในถุงออกมามากมายอะไรของเรามีเยอะมากนะคะชั้นล่างมีค่ะ ท่านใดสนใจก็ add ไลน์นะคะแล้วก็มาเนี่ยค่ะเสื้อยืดมาแล้วเนาะเป็นเสื้อผ้าฝ้ายค่ะ FC ค่ะผ้าฝ้ายแล้วก็ขายพิเศษเลยนะคะเพียง160 บาทนะคะนี่ค่ะตัวละ160 บาทนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อผ้าฝ้ายนะคะตัวละ160 บาทเท่านั้นนะคะท่านใดสนใจก็ add ไลน์มาเลยแล้วให้วรดาถ่ายรูปให้ดูอีกรอบได้นะคะ ตัวนี้ก็คือ กระเป๋านะคะใบละ150นะคะ150สวยงามนะคะเราก็มีหลายอย่างให้ท่านดูนะคะเสื้อยืดก็เหมือนเดิมป้ายร้านวรดาผ้าคามมี2ป้ายนะคะด้านนอกนะคะ ด้านนอกนะคะแล้วก็มาด้านในร้านนะคะมีป้ายวรดาผ้าคามข้างบนด้วยนะคะ แล้วต่อมาก็จะมาเป็นย่ามนะคะกระเป๋าย่ามนะคะ กระเป๋าย่ามก็สวยมีหลายราคาอันนี้เป็น สร้อยนะคะเส้นละ100 บาทนะคะถ้าท่านใดสนใจ แคปหน้าจอเลยโทรหาเราได้นะคะอันนี้กระเป๋าย่าม กระเป๋าย่ามมีหลายแบบนะคะกระเป๋าย่ามมันมีทั้งใบใหญ่ใบเล็กนะคะใบใหญ่ใบเล็กราคาก็ไม่แพงราคามิตรภาพนะคะ และมาอีกนี่คือกระเป๋าตัวนี้นะคะ FC ค่ะวรดาเพิ่งได้มานะคะสวยงามมากนะคะ สวยงามมากนะคะกระเป๋าตัวนี้จากราคา399วรดาขายเพียง250 บาทนะคะ250 บาทเท่านั้นนะคะขายในราคาพิเศษนะคะ ขายราคาถูกๆนะคะ แล้วก็มากระเป๋าตังค์นะคะ FC ค่ะท่านดูดีๆกระเป๋าตังค์วรดามีหลายรุ่นนะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้กระเป๋าไม่มีกระเป๋าซิปเดียวนะคะตัวนี้ใบละ190 บาทนะคะ สวยงามทุกใบมีหลายลายนะคะอันนี้เป็น2ซิปนะคะจาก399ขายเพียง290นะคะ FC ค่ะ ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์มาเลยนะคะกระเป๋างามมากนะคะ รุ่นนี้มีหลายสีนะคะอันนี้เป็นรุ่น2ซิปนะคะ FC ค่ะ ตัวนี้เป็นกระเป๋า2ซิปนะคะตัวนี้กระเป๋า2ซิปนะคะ อันนี้ก็กระเป๋าหน้าเปิดนะคะ299นะคะขายราคาพิเศษ290นะคะ อันนี้กระเป๋าซิปเดียวนะคะ190 บาทนะคะพิเศษเลยอันนี้คาดผมนะคะอันละ50 บาทนะคะ สวยแล้วก็แน่นดีมากเลยนะคะกระเป๋าไอ้นี่ค่ะ ตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตานี่ก็สวยงามนะคะ ตัวละ40 บาทนะคะ ตุ๊กตาเนี่ยนะคะ ตัวละ40 บาท อันนี้จุกผมนะคะ จุกผมผ้าคามอย่างดีเลยนะคะ สวยงามนะคะ จุกผมผ้าคามนะคะ อันละ40 บาทนะคะ อันนี้กระเป๋านะคะ กระเป๋าตัวนี้งามมากนะคะ จากบาระ99เราขายเพียง60 บาทนะคะเป็นกระเป๋าผ้าคามนะคะนี่ค่ะ เป็นกระเป๋าผ้าคามใส่สตางค์ใส่บัตรประชาชน ใส่ใบขับขี่ ใส่บัตร ATM ได้ครบเลยนะคะ ใส่กุญแจได้ครบยัดเข้ากระเป๋าเลย แล้วก็มีแมสด้วยนะคะ แมสแล้วก็มีขายนะคะ สวยค่ะ แพ็คละ20 บาทเท่านั้นที่เราขายมีครบสีหลายสีนะคะ และพิเศษสุดเรามีฟองน้ำนาโนนะคะ ตัวนี้ฟองน้ำนาโน ฟองน้ำมหัศจรรย์นะคะ ใช้สะดวกสบายเราขายในราคามิตรภาพนะคะ เพียง4อัน100 บาทนะคะ4อัน100 บาทเราขายถูกๆชิวๆนะคะ แล้วก็มีเป็นผ้าเนี่ยค่ะ เป็นผ้าขาวนะคะ ขาวสะอาดบริสุทธิ์ ขาวสะอาดบริสุทธิ์ยังไม่ย้อมครามนะคะพื้นใหญ่ 450 พื้นเล็ก 250 นะคะ เรามีหลายแบบหลายอย่างนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องดูนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายแล้วก็ผ้าคลุมไหล่เรามีสวยเยอะมากเลยนะคะพื้นใหญ่ AA พรีเมียมผ้านิ่มพื้นละ 580 เท่านั้นนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ สวยงามสุดๆเลยผ้านิ่มนิ่มมากๆเลยนะคะ สวยจริงๆพร้อมขายนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขาย หมวกอันนี้ก็มีอันนี้เป็นหมวก อันนี้เป็นผ้ามัดย้อมนะคะ ตัวนี้นะคะ ใบนี้ แต่พวกนี้เป็นผ้าคามนะคะ ท่านใดสนใจก็แคปเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามสวยงาม อันนี้เป็นผ้าพันคอนะคะ พันคอเรียกผ้านิ่มสีตะโกนะคะ ผ้านิ่มสีตะกองามงามงามมากนะคะ สินค้าน่าซื้อนะคะ น่าซื้อน่าใช้นะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็มีนะคะ มีหลายอย่างนะคะ ท่านใดสนใจลิปอันนี้ก็มีนะคะ มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นจุกผมนะคะ อันนี้เป็นจุกผมนะ อันนี้เป็นดอกไม้ผ้าคามนะคะ แต่อันนี้จุกด้านในนะคะ ขอดเข้าไปเลยนะคะ ใส่ไปงานดำก็ได้ งานใส่กับผ้าคามก็ได้นะคะ อันละ90 บาทนะคะ120เราไม่ขาย ขายเพียง90 บาท นี่ค่ะ มีขาวนี้แล้วก็มีลายนี้สวยงามมากนะคะ งาน handmade นะคะ งานฝีมืองานโอท็อปนะคะ ขายเพียงอันละ90 บาทนะคะ ท่านใดสนใจ แคปไลน์นะคะ วันนี้เราก็มีสินค้ามานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องงามๆนะคะ แล้วก็ดูบรรยากาศตลาดนะคะ ดูนะคะยังโล่งโจ้งเหมือนเดิมเลยนะคะนี่ค่ะ มีแต่ผู้คนเดินไปเดินมาไปส่งสินค้า หาคนซื้อไม่มีเลย มีแต่แม่ค้าเดินไปส่งสินค้าเห็นไหมคะทางไก่มีเยอะแยะเลยนะคะ นี่มีผู้คนนะคะ มีคนเดินไปเดินมามากมายนะคะ แต่หาคนซื้อสินค้าก็ยังไม่เจอเลยวันนี้โอเคนะคะ ในวันนี้ในคลิปนี้เราขอขอบพระคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมมา กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้วรดาผ้าคามนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เรียกว่าคลิปชมตลาดนะคะ ขอบพระคุณทุกคนค่ะ ขอบพระคุณ